เห็นได้ชัดเลยว่าใครจะชนะในการต่อสู้ระหว่างผึ้งและแตนยักษ์ มันก็เหมือนศึกระหว่างลูกแมวกับเสือเขี้ยวดาบนั่นแหละ กองทัพผึ้งต่อสู้กับกองทัพแตน ก็ไม่ต่างจากลูกแมวนับร้อยตัวต่อสู้กับฝูงสิงโต ซึ่งดูแล้วแตนจะเป็นผู้ชนะ เพราะแตนเพียงตัวเดียวก็สามารถจัดการผึ้งได้มากกว่า 1,000 ตัวในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าการต่อสู้นี้เกิดขึ้นในความเป็นจริงแล้วก็ มันคงจะซับซ้อนและดราม่ายิ่งกว่านี้ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่คุณคาดไม่ถึงแน่ๆ ผึ้งงานทำงานทั้งวัน พวกมันผสมเกสรระหว่างพืชและไม้ผล เก็บเกี่ยวน้ำหวานจากดอกไม้ พวกมันทำงานอย่างหนักและกลับเข้ารังเมื่อหมดวัน โดยไม่ได้สังเกตเห็นผู้ที่แฝงตัวอยู่ท่ามกลางพวกมันอย่างแตนยักษ์เลย แตนยักษ์ตัวใหญ่กว่าผึ้ง แต่มีสีเหลืองดำเช่นเดียวกัน ไม่มีใครสังเกตเห็นมันทั้งนั้น ผู้แฝงตัวบุกเข้าไปในบ้านของผึ้งโดยไม่ได้รับคำเชิญ และทำเสียงกรอบแกรบ ซึ่งเป็นเสียงขณะที่พวกมันบดกรามด้วยความหิวโหยและความเกรี้ยวกราด และแล้วงานเลี้ยงก็เริ่มต้นขึ้น เพียงไม่กี่วินาที แตนเพียงตัวเดียวก็สามารถสร้างความโกลาหลให้ผึ้งได้ทั้งรัง แตนมีเหล็กในที่มีพิษ แต่สำหรับการจัดการผึ้งแค่กรามอันแหลมคมของมันก็เพียงพอแล้ว ผึ้งในรังร่วมกันจู่โจมศัตรู แต่มันไม่ได้รู้สึกอะไรเลย สถานการณ์ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เมื่อผึ้งไม่สามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้ หลังจากที่ใช้เหล็กในของมันไปแล้ว พวกมันเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องรังและราชินีผึ้ง น่าเสียดายที่การกระทำของผึ้งนั้นเปล่าประโยชน์ หลังจากที่ดับความกระหายของมันเสร็จ แตนก็บินออกไปเพื่อไปหาเหยื่อกลุ่มใหม่ มีผึ้งเพียงตัวเดียวที่มีชีวิตรอด มันหนีออกจากรังเพื่อออกไปเตือนผึ้งตัวอื่นๆ มันบินไปยังทุกรังในหุบเขาเพื่อรายงานการมาเยือนของศัตรูที่น่ากลัว เหล่าผึ้งเตรียมตัวเพื่อที่จะสู้ พวกมันรวมตัวเป็นกองทัพ แต่โชคร้ายที่นั่นก็ยังไม่เพียงพออยู่ดี แตนยักษ์เดินทางมาถึงรังใหม่ แต่ครั้งนี้พวกผึ้งได้เตรียมพร้อมไว้แล้ว มันโจมตีศัตรูจากทุกทิศทาง ในช่วงหนึ่งดูเหมือนว่าเหล็กในของผึ้งจะได้ผล แตนยักษ์ดูอ่อนแอลงและร่วงตกลงมา ความหวังในชัยชนะก่อตัวขึ้น มอบความมั่นใจให้กับผึ้งทั้งหลาย แต่นั่นก็เป็นเวลาไม่นาน ตอนนี้แตนอีก10กว่าตัวบินเข้ามาในรัง แตนตัวแรกที่เข้ามาได้ทำสัญลักษณ์ที่รังโดยใช้ฟีโรโมนเฉพาะ ก่อนที่จะเริ่มการต่อสู้ กลิ่นฟีโรโมนนี้ดึงดูดให้เพื่อนของมันตามมา ดูเหมือนว่าคราวนี้ผึ้งจะไม่มีโอกาสซะแล้ว ในธรรมชาติ แตนจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ ทำให้แตนตัวอื่นสามารถตามมายังสถานที่นั้นได้ เพียงไม่กี่นาที แตน 11 ตัวก็ได้ทำลายรังของผึ้ง 25,000 ตัวสำเร็จ ก่อนหน้านี้ทุ่งกว้างเต็มไปด้วยดอกไม้บานสะพรั่งด้วยฝีมือของผึ้ง ตอนนี้มันกลับกลายเป็นหุบเขาไร้ชีวิต แตนยักษ์ไม่ต้องการเสียเวลาในการค้นหารังอื่นๆ พวกมันจึงแบ่งเป็นกลุ่มๆและบินไปตามพื้นที่ต่างๆของหุบเขา พวกมันจะทำตำแหน่งบนรังผึ้งด้วยฟีโรโมน และทยอยลงมือจัดการผึ้งทั้งหมด ความหิวกระหายที่จะทำลายล้างของแตนยักษ์ไม่เคยพอ ผึ้งรู้จักศัตรูของมันและสังเกตได้ในทันทีที่มันปรากฏตัว แต่นั่นก็ไม่ช่วยอะไร ในศึกแต่ละครั้ง พวกมันพยายามใช้วิธีการต่างๆ เพื่อเข้าต่อสู้ ครั้งหนึ่งผึ้งพยายามจะโจมตีรังแตน แต่นั่นก็เป็นปฏิบัติการที่เปล่าประโยชน์ ไม่มีตัวไหนทำหน้าที่ผสมเกสรอีกต่อไป ไม่มีการผลิตน้ำผึ้ง เหล่าผึ้งอาศัยอยู่ในความหวาดกลัว และไม่กล้าบินออกจากรังของมัน ในขณะที่สถานการณ์ย่ำแย่และแทบจะสิ้นหวัง โอกาสน้อยนิดที่ผึ้งจะชนะก็ปรากฏขึ้น ผึ้งสายพันธุ์ญี่ปุ่นได้เรียนรู้วิธีการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้มันได้ ข่าวนี้แพร่ไปยังรังต่างๆ แผนการนี้ดูเหมือนจะได้ผล พวกมันสามารถเอาชนะแตนยักษ์ได้หลายครั้ง ความหวาดกลัวได้จากไป เหล่าผึ้งพร้อมจะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ในความเป็นจริงแล้ว ผึ้งเหล่านี้เรียนรู้ที่จะต่อสู้กับแตนยักษ์ได้ แต่ไม่ใช่ทุกสายพันธุ์ที่จะสามารถทำได้ ผึ้งรอคอยการมาเยือนของศัตรู พวกมันรู้แล้วว่ามันต้องทำอะไร ในที่สุดแตนก็ปรากฏตัว ผึ้งนับร้อยจู่โจมและล้อมแตนยักษ์จากทุกด้าน พวกมันปกคลุมทั่วทั้งร่างกายของแตนและเริ่มสั่นสู้ การสั่นสะเทือนอย่างพร้อมเพรียงกันของผึ้งเพิ่มอุณหภูมิให้กับศัตรู อุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้น และในที่สุดแตนก็ไม่สามารถหนีออกมาได้ ผึ้งพยายามเผามันด้วยความร้อนจากร่างกาย ไม่กี่นาทีต่อมา ร่างของแตนก็ร่วงลง ผึ้งโยนมันออกนอกรัง ตอนนี้พวกมันมั่นใจกับชัยชนะ เมื่อแตนตัวต่อไปมาถึง เหล่าผึ้งที่อ่อนล้าโจมตีมันอีกครั้ง และเริ่มสั่นอย่างพร้อมเพรียงกัน สักพักศัตรูตัวต่อไปก็มาถึง และตามมาอีกเรื่อยๆ 10 20 100 ตัว ผึ้งไม่มีทรัพยากรและพลังงานมากขนาดนั้น โอกาสที่จะชนะกลับมาเป็นศูนย์อีกครั้ง หากจะคว้าชัยชนะมาให้ได้ ผึ้งทั้งหลายต้องรวมกันเป็นหนึ่ง ทุกๆรังต้องร่วมมือกัน นั่นหมายถึงผึ้งจำนวน100 ล้านตัว ทุ่งหญ้าที่ไร้ชีวิตชีวาขนาดใหญ่เป็นสถานที่สำหรับการต่อสู้ครั้งสุดท้าย ผึ้งจากทั่วทั้งหุบเขามารวมตัวกัน พวกมันเตรียมพร้อมสำหรับศึกครั้งสุดท้ายท่ามกลางความเงียบ ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็เริ่มสั่นสะเทือน คนสามารถได้ยินเสียงหึ่งของแตนมาจากไกลๆ พวกมันเพิ่มจำนวนประชากรเป็น100 เท่า เนื่องจากไม่มีสัตว์ตัวไหนสามารถต้านทานมันได้ ความพ่ายแพ้ของผึ้งเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลย แต่ก็ไม่มีใครยอมถอย ทั้งผึ้งและแตนบินพุ่งเข้าหากัน นี่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่มันคือการทำลายล้าง ผึ้งนับแสนตัวร่วงหล่นลงสู่พื้นในไม่กี่นาที ในขณะที่ไม่มีแตนตัวใดพ่ายแพ้เลย สายพันธุ์ของแมลงเหล่านี้กำลังจะสูญพันธุ์ไปจากโลก แต่นั่นอะไรน่ะ ทุ่งกว้างถูกล้อมไปด้วยหมอก ผึ้งและแตนไม่สามารถมองเห็นกันได้ ทันใดนั้นท่ามกลางหมอกสีขาว ก็ปรากฏเงาดำของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ พวกเขาโผล่มาท่ามกลางการต่อสู้ของทั้งสอง แตนนับพันพยายามโจมตีเงานั้น แต่ก็ไม่ได้ผล ผึ้งร่วงหล่นลงสู่พื้นและหมดสติไป แตนก็เช่นกัน บางตัวพยายามหนี แต่หมอกก็ไม่ปล่อยให้พวกมันเล็ดลอดไป แมลงทั้งหลายหลับไหล มีใครบางคนใช้แก๊สเพื่อหยุดการต่อสู้ครั้งนี้ ซึ่งพวกเขาเป็นพันธมิตรของเหล่าผึ้ง ในเกมการต่อสู้ครั้งนี้ มนุษย์ก็เข้ามาร่วมด้วย ภายใต้ชุดป้องกันที่หนาแน่น มนุษย์หยิบแตนขึ้นมาจากพื้นและนำมันใส่ลงในตะกร้า ส่วนผึ้งแยกใส่อีกตะกร้าหนึ่ง การเก็บกวาดแมลงเหล่านี้ใช้เวลาหลายชั่วโมง หลังจากนั้นผึ้งก็ตื่นขึ้นมาภายในรังโดยไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แตนตื่นขึ้นมาพบว่าพวกมันอยู่ในที่กักเก็บพิเศษ มันถูกขังเอาไว้และไม่สามารถออกไปทำร้ายใครได้อีก มนุษย์ทำลายรังของแตนทั่วโลก พวกเขาไม่ยอมให้แตนเพิ่มจำนวนประชากร การมีอยู่ของผึ้งส่งผลต่อวงจรชีวิตในธรรมชาติ พวกมันช่วยให้พืชขยายพันธุ์ได้ผ่านการผสมเกสร ผึ้งทำให้พวกเรามีเบอร์รี่และผลไม้ต่างๆกิน พวกมันช่วยดูแลดอกไม้ที่วัวและปศุสัตว์อื่นๆต้องใช้เป็นอาหาร ต้องขอบคุณผึ้งที่ทำให้เราปลูกฝ้ายได้ในจำนวนมาก ถ้าแตนทำลายพวกมันจะเกิดการขาดแคลนของเสื้อผ้าที่ผลิตจากวัสดุชนิดนี้ เสื้อยืด กางเกงยีน แจ็คเก็ต เสื้อผ้าต่างๆเหล่านี้จะมีราคาแพงขึ้นและอาจหายไปจากตลาดได้ ผลิตภัณฑ์หลายอย่างจะสูญเสียรสชาติและคุณประโยชน์ของมันไป สัตว์และมนุษย์อาจได้รับวิตามินไม่เพียงพอ วัวไม่สามารถผลิตน้ำนมได้ จะไม่มีชีส ไม่มีซาวครีม เนย หรือว่าอาหารอื่นๆอีก คุณจะไม่สามารถสั่งเบอร์เกอร์เนื้อฉ่ำ ยุง เลือดไรบนเตียง เห็บ ตัวด้วง ตัวเหลือบ แมลงต่างๆเป็นล้านตัวข้างนอกนั่น อดใจรอกินของหวานแสนอร่อยแทบไม่ไหวแล้ว คุณไงล่ะ โดยเฉพาะถ้าข้างนอกอากาศอุ่นๆ แล้วคุณก็เหงื่อออกด้วย ข่าวดีก็คือไม่ได้มีแมลงมากนักที่อยากกินคุณ ประมาณการแล้วเนี่ยก็มีแมลงราวๆ 10 ล้านสายพันธุ์ทั่วโลก และมีเพียง 14,000 สายพันธุ์เท่านั้นที่จะกินของเหลวในร่างกายของคุณเป็นอาหาร และมีอยู่ไม่กี่ร้อยตัวในกลุ่มนี้ที่กัดคนเป็นกิจวัตร โอเค เห็นด้วย มันก็ไม่มากจริงด้วยนะ แต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ในอดีตอันยาวนานมาแล้ว แมลงไม่กล้าไปทำร้ายสัตว์ใหญ่เพื่อหาอาหาร พวกมันพัฒนาความสามารถให้กินเลือดเป็นอาหารได้ เมื่อตอน 200 ถึง 65 ล้านปีก่อนนี้เอง และก็มีทฤษฎีมากมายบอกว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น ลองจินตนาการถึงแมลงตัวด้วงตัวเล็กๆ และแมลงที่อาศัยอยู่ในรังของไดโนเสาร์ที่บินได้บางพันธุ์หรือนกดึกดำบรรพ์ดู พวกมันกินของที่นกปล่อยออกมาจากร่างกาย หญ้าเน่า ใบไม้ หรือพวกเห็ดรา แล้วก็มีเศษเนื้อหรือขนของนกพวกนี้ หล่นลงมาบนโต๊ะอาหารมันพอดี พอมันได้ลิ้มลองแล้วก็ชอบ แล้วไดโนเสาร์ก็ถือกำเนิดขึ้น แล้วพวกด้วงก็ได้กลิ่นที่คุ้นเคย มันปีนขึ้นไปเกาะบนผิวไดโนเสาร์แล้วก็กัดเลย หรือไม่มันก็เผลอหล่นลงบนแผลของนก แล้วก็ได้ลิ้มรสชาติสำหรับแมลงแล้วนี่คือสิ่งที่อร่อยที่สุดที่มันเคยได้กินมาเลย ใช่ ฉันเห็นด้วย ไม่ค่อยหวังสูงเลยนะ ทีนี้แมลงอื่นที่มีท่อกินอาหารยาวๆแคบๆ เรียกว่า proboscis ใช้สิ่งนี้เอาไว้กินอาหาร โดยการดูดจากใบไม้หรือดูดแมลงตัวเล็กๆเข้าไป และตอนนี้หนึ่งในตัวด้วงก็นั่งอยู่บนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บาดเจ็บ แล้วก็เผลอกัดเข้าไป ร่างกายของด้วงมีเอนไซม์ที่เหมาะสมในการย่อยเลือดอยู่แล้ว ดังนั้นตั้งแต่นาทีนั้นเป็นต้นมา ตัวด้วงก็ไม่อยากจะกินอะไรอีกเลยนอกจากเลือดเท่านั้น แล้วตัวด้วงก็ให้กำเนิดลูกหลานมากมาย และพวกมันก็รับความสามารถในการกินเลือดมาด้วย ลองจินตนาการว่าตัวเองกินหญ้าและใบไม้มาตลอดชีวิต เราได้มาลองพุดดิ้งกล้วยแสนอร่อยดูสิ คุณก็คงไม่อยากกลับไปกินหญ้าแบบเดิมแล้วล่ะ คุณจะอยากกินแต่ของหวาน แมลงก็มีความรู้สึกแบบเดียวกัน เวลามันได้กินเลือดที่เต็มไปด้วยสารอาหารแซ่บๆ หนึ่งในทฤษฎีที่เจ๋งที่สุดบอกว่าความกระหายเลือดในแมลงนั้นเกิดขึ้นเพราะจุลินทรีย์ เลือดไม่ได้เป็นอาหารที่ดีหรือเหมาะที่สุดสำหรับด้วงหรอก มันไม่มีวิตามินหรือสารอาหารมากพอ นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมระบบนิเวศของพวกจุลินทรีย์ถึงต้องไปสร้างอยู่ในลำไส้ แบคทีเรียพวกนี้สามารถสังเคราะห์วิตามินที่จำเป็นได้บางตัว โดยมีเลือดเป็นตัวช่วย แบคทีเรียพวกนี้จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หากมันหยุดกินของเหลวสีแดงนี้ และเมื่อแบคทีเรียพวกนี้หายไป แมลงก็จะมีปัญหาในการวิวัฒนาการและการสืบพันธุ์ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะบอกเหตุผลเป๊ะๆ เพราะว่าการแปลงสภาพจากอาหารที่เป็นพืชมาเป็นอาหารที่เป็นสัตว์นั้น เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่นั้นมาวิวัฒนาการก็ได้สร้างวิธีที่หลากหลายมากเพื่อหาเลือด หนึ่งในสายพันธุ์ที่ต้องกินเลือดตลอดเวลา แน่นอน พวกยุงนั่นเอง มีแค่ยุงตัวเมียเท่านั้นที่ต้องใช้เลือดเพื่อผลิตไข่ เมื่อยุงบินมันจะรู้สึกถึงความร้อน คาร์บอนไดออกไซด์และกรดแลคติกในอากาศ กลิ่นพวกนี้จะดึงดูดยุง มันก็เลยบินไปหาต้นตอของกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนก็ตาม หลังจากนั้นยุงก็จะบินลงไปเกาะเหยื่อ แล้วก็เอาปากที่เป็นท่อเรียกว่า proboscis เจาะลงบนผิว ในขณะเดียวกันมันก็ปล่อยน้ำลายออกมา เพื่อป้องกันไม่ให้ท่อตัน ความรู้สึกคันๆเจ็บๆที่ผิวเรารู้สึกหลังจากยุงกัดนั้น เป็นปฏิกิริยาแพ้ที่ร่างกายของเราตอบสนองต่อน้ำลายยุง หลังจากนั้นยุงตัวเมียก็จะผลิตไข่ แล้วก็ทิ้งไข่ไว้ในน้ำนิ่งๆ อาจจะเป็นแอ่งน้ำ ท่อน้ำขัง หรือสระว่ายน้ำกลางแจ้ง ยุงตัวเล็กๆ จะกินพวกสารอาหารจุลชีวะในน้ำ แล้วก็โตขึ้นออกมาล่าหาอาหารต่อไป ริ้นดำก็กินเลือดเหมือนกัน แต่มันไม่ได้กินแบบระแวดระวังเหมือนยุง ริ้นดำตัวเมียจะลงไปเกาะบนตัวเหยื่อ แล้วใช้กรามคมๆของมันตัดเนื้อ แล้วก็เขมือบมื้อกลางวันไปเลย แต่โชคดีที่มันไม่ได้มารบกวนอะไรคนมากมาย เป้าหมายหลักของมันคือพวกวัวควายและสัตว์ป่ามากกว่า ส่วนตัวริ้นที่ตอมม้าและตอมกวางนั้นเป็นศัตรูตัวฉกาจของมนุษย์ที่แท้จริง โดนกัดทีเนี่ยรับรองว่าเจ็บปวด แมลงวันธรรมดาที่อยู่ตามถนนและในบ้านเรานั้นมันก็น่ารำคาญเหลือเกิน และมันก็กินอาหารจากผิวของเราโดยที่ไม่ต้องกัดเลยด้วย ทุกอย่างที่มันต้องการจากคุณเนี่ยอยู่บนผิวหนังของคุณอยู่แล้ว คุณเหงื่อออก มีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือ น้ำตาล และสารเคมีอื่นๆที่แมลงวันจะกินได้ ด้วยการใช้ท่อ proboscis ดูด และแน่นอน มันแทบไม่รู้หรอกว่าคุณคือสิ่งมีชีวิต และไม่ต้องการแบ่งอาหารกับมัน มันถึงไม่กลัวเราเลยไงล่ะ คุณอาจสังเกตว่าบางคนโดนแมลงสัตว์กัดต่อยหรือยุงกัดบ่อยกว่าชาวบ้านเขา บางทีแค่ไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ก็โดนยุงรุมกัดซะงั้น แต่เพื่อนเราที่เดินมาด้วยกันนี่สิกลับไม่รู้สึกอะไรเลย แปลว่าเราเลือดหวานน่ากินหรือไงนะ นักวิทยาศาสตร์เคยเชื่อว่า คนบางคนไม่รู้สึกตัวจริงๆเวลาโดนกัด ร่างกายของพวกเขาไม่มีปฏิกิริยารุนแรงต่อน้ำลายของยุง แต่มีการวิจัยล่าสุดที่ได้แสดงว่าจำนวนของการกัดจะขึ้นอยู่กับพันธุกรรมและปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย มีคนประมาณ 10-20% ที่มีความน่าดึงดูดต่อยุงมากกว่าชาวบ้านเขา นั่นเรียกว่าโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่นะ ยุงใช้ประสาทสัมผัสที่หลากหลายมากเพื่อเลือกเหยื่อที่สมบูรณ์แบบที่สุด มันมีตัวเซ็นเซอร์คอยจับคาร์บอนไดออกไซด์และความชื้น แถมมันยังแยกกลิ่นของสารเคมีหลายร้อยตัวที่คนเราปล่อยออกมาได้ด้วย แต่ละกลิ่นจะมีความหมายเฉพาะตัวสำหรับยุงแต่ละประเภท มีเฉดความหมายและโทนกลิ่นหลายพันกลิ่นที่สามารถดึงดูดยุงได้ และไล่ตัวอื่นๆไป ยุงที่ดุร้ายกว่าพันธุ์อื่นจะชอบอะไรที่ยุงปกติจะไม่ได้กลิ่น ยุงบางตัวจะมุ่งไปที่ขาคุณ ส่วนตัวอื่นจะชอบคอของคุณ อาหารและเครื่องดื่มที่คุณกินก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน มันเปลี่ยนกลิ่นผิวหนังของคุณได้ ความหนาของผิวหนัง ปริมาณความร้อนที่ปล่อยออกมา เฉดสีและกรุ๊ปเลือด ทั้งหมดนี้มีความสำคัญต่อยุงหมด แต่มีบางอย่างที่ยุงทุกตัวจะพุ่งเข้าหาทันทีอย่างแน่นอน นั่นก็คือกลิ่นของเหงื่อ ยิ่งคุณสกปรกเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งดึงดูดยุงมากเท่านั้น กลิ่นเหม็นไม่พึงประสงค์ของเหงื่อนั้นสร้างขึ้นจากแบคทีเรียเป็นล้านๆตัวที่สะสมอยู่บนผิวหนังเรา พวกมันดึงดูดยุง ยุงบางพันธุ์ชอบกลิ่นเหงื่อใหม่ๆ บางพันธุ์ชอบเหงื่อเก่าเหม็นหืน มีกลิ่นซวนแหวะ
เอาล่ะ คุณอยู่ที่บ้านเพลิดเพลินกับชายามเย็นภายใต้ผ้าห่มอุ่นๆ ทันใดนั้นคุณก็เห็นยุงตัวใหญ่ ไม่สิ ตัวมหึมา ขายาวเก้งก้างของมันยาวเท่าฝ่ามือของคุณ และมันชนสิ่งกีดขวางที่ขวางหน้าอย่างงุ่มง่าม แม้จะดูประหลาดแต่ก็น่ากลัว ถ้ามันเป็นพาหะนำโรคมาลาเรียล่ะ หรือถ้ามันกินคุณทั้งเป็นตอนที่คุณหลับล่ะ คุณค่อยๆลุกจากเก้าอี้นุ่มๆ โดยระวังไม่ให้เจ้าสัตว์ประหลาดสังเกตเห็น แล้ววิ่งเข้าไปในห้องน้ำ คุณขังตัวเองอยู่ในนั้น และเปิดเบราว์เซอร์ในโทรศัพท์ของคุณ หลังจากนั้นไม่กี่วินาที คุณก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ปรากฏว่ามันเป็นแค่แมลงวันแมงมุม ไม่ใช่ยุงเลย มันอาจจะดูเหมือนสัตว์ร้าย แต่จริงๆแล้วมันรักสงบและป้องกันตัวไม่ได้ด้วยซ้ำ แมลงวันแมงมุมจำนวนมากไม่มีแม้แต่ปากด้วยซ้ำ พวกมันไม่กินอะไรเลย และตัวที่มีปากก็กินแค่น้ำหวานดอกไม้เท่านั้น แมลงวันแมงมุมมักซุ่มซ่ามขณะบิน ปีกที่ค่อนข้างสั้นของพวกมันไม่เหมาะกับลำตัวที่ใหญ่โตและขายาว พวกมันจึงช้าและจับได้ง่าย นกและกบรวมทั้งค้างคาวและแมวต่างก็ชอบกินพวกมัน วิธีเดียวที่พวกมันจะเลี่ยงการถูกกินได้ คือต้องยอมทิ้งแขนขา ขาของพวกมันจะหักได้ง่าย แม้เมื่อไม่มีอะไรมาสัมผัสก็ตาม และถ้าคุณยังไม่มั่นใจว่าไม่ควรจะหนีและจุดไฟเผาบ้านเมื่อคุณเห็นมันแล้วก็ให้ลองคิดถึงเรื่องนี้ดูแมลงวันแมงมุมบอกคุณได้ว่าสระน้ำที่คุณกำลังจะลงเล่นมีคุณภาพดีหรือไม่ถ้าคุณเห็นแมลงเหล่านี้บนหรือเหนือน้ำก็แสดงว่าน้ำสะอาดยิ่งกว่านั้นชาวประมงมักทำให้เหยื่อดูเหมือนตัวอ่อนแมลงวันแมงมุมซึ่งทำให้เหยื่อดูน่ากินมากขึ้นสำหรับปลาแต่ในขณะค้น Google คุณก็เริ่มหมกมุ่นอยู่กับการอ่านเรื่องแมลงแปลกประหลาดอื่นๆตัวอย่างเช่นนี่คือมวลง่ามหน้าคนพวกมันไม่ได้มีกลิ่นเหม็นอย่างน้อยก็สำหรับมนุษย์พวกมันปล่อยฟีโรโมนที่ดึงดูดมวลง่ามตัวอื่นๆเพื่อบอกให้พวกมันรู้ว่ามีอาหารอยู่ใกล้ๆลักษณะที่แปลกประหลาดที่สุดของมันอยู่ในชื่อมวลง่ามหน้าคนมีหน้าที่ด้านหลังโดยมีจุดสีดำ3จุดบนสีแดงสีสดใสที่หลังของมันเตือนผู้ล่าว่าแมลงนั้นไม่อร่อยหรือแม้แต่มีพิษในขณะที่ตาสีดำดึงความสนใจออกจากหัวที่เปราะบางชื่อของหนอนผีเสื้อหลังอานก็ค่อนข้างบอกได้เหมือนกันมันดูเหมือนสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่นที่มีอานสีเขียวสดใสอยู่ด้านหลังน่าเศร้าที่อานเป็นสิ่งเดียวที่สัมผัสได้อย่างปลอดภัยเงี่ยงที่คุณเห็นได้ทั่วทั้งร่างกายนั้นแหลมคมและมีพิษสูงถ้าคุณอยากแตะหลังของมันก็ให้แน่ใจว่าไม่ไปแตะต้องส่วนอื่นล่ะ เอาล่ะต่อไปเรามีด้วงไททันพบกับแมลงปีกแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกมันเติบโตได้พอๆกับฝ่ามือของคุณรวมความยาวนิ้วมือด้วยการได้เห็นมันในป่าอาจเป็นประสบการณ์ที่น่าตกใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันบินเข้าหาคุณแต่อย่ากังวลโชคดีที่ยักษ์ตัวนี้รักสงบและจะไม่กัดถ้าคุณไม่ทำอันตรายมันถึงอย่างนั้นถ้าคุณทำให้มันโกรธก็อย่าปล่อยให้ขากรรไกรล่างแตะตัวคุณล่ะตัวแมลงจะส่งเสียงขู่และกัดและการหนีบเพียงครั้งเดียวก็ทำให้ดินสอหักครึ่งได้ที่น่าสนใจคือด้วงไททันที่โตเต็มวัยไม่กินอะไรเลยมันไม่จำเป็นต้องกินอาหารเพื่ออยู่รอดตอนที่มันเป็นตัวอ่อนมันได้รับพลังงานเพียงพอที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้แม้เมื่อโตขึ้นฉันอยากมีความสามารถนั้นบ้าง แมลงที่ดูน่ากลัวยิ่งกว่านั่นก็คือไจแอนท์วีต้าสิ่งมีชีวิตที่เหมือนจิ้งหรีดซึ่งดูเหมือนมีคนลืมล็อกประตูสู่นรกนี้อาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์ร่างใหญ่โตมโหฬารขาที่เป็นหนาม6ขาหนวดยาวอย่างกับมนุษย์ต่างดาวและขากรรไกรล่างขนาดใหญ่ที่ดูเหมือนอาจตัดเหล็กได้อันที่จริงแมลงยักษ์เหล่านี้ค่อนข้างรักสงบและจะไม่กัดเว้นแต่จะถูกยั่วยุและถึงแม้จะถูกกัดแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คุณคิดมีคลิปที่วีต้ากัดคนที่จับมันและไม่ทำอันตรายเลยเพราะงั้นอย่าปล่อยให้มันทำให้คุณตกใจแม้ว่าแมลงชนิดนี้จะมีน้ำหนักมากกว่านกกระจอกซะอีก ผีเสื้อยักษ์ดูเหมือนมี3หัว2หัวเป็นงูสัตว์ออกหากินเวลากลางคืนที่สวยงามเหล่านี้มีรูปร่างแปลกบนปลายปีกที่ดูเหมือนหัวงูดูเหมือนว่าจะเป็นโหมดป้องกันตัวจากผู้ล่าและนั่นเป็นสาเหตุที่บางครั้งพวกมันถูกเรียกว่ามอสงูจงอางปกติพวกมันอาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และอินเดียมักพบผีเสื้อยักษ์ในฟาร์มผีเสื้อเพื่อผลิตไหมและนั่นก็เป็นภาพที่น่าดูทีเดียวปีกของผีเสื้อกลางคืนตัวหนึ่งยาวได้ถึง25เซนติเมตรใหญ่กว่ามือคุณซะอีก แมงมุมนกยูงอาจเป็นแมงมุมที่น่ารักที่สุดในโลก อาจจะแค่รองจากแมงมุมกระโดดญาติของพวกมันเท่านั้น พวกมันตัวเล็กมาก จนคุณคงไม่สังเกตเห็น ถ้าพวกมันกำลังตะเกียกตะกายเข้ามาในครัวของคุณ แต่ถ้ามีโอกาสได้ดูใกล้ๆก็เอาเลย แมงมุมนกยูงนั้นสวยงาม พวกมันมีตาวาวกลมใหญ่ ขนสีฟ้าและสีแดงเป็นมันเงา และขนปุยน่ารักตามร่างกายและขาของพวกมัน และการเต้นเพื่อหาคู่ของพวกมันก็น่าทึ่งมาก น่าเสียดายที่พวกมันอาศัยอยู่ในออสเตรเลียเท่านั้น ผีเสื้อกลางคืนอีกตัวในรายการ ผีเสื้อกลางคืนฮัมมิงเบิร์ดจำผีเสื้อยักษ์ได้ไหมว่ามันใหญ่แค่ไหน ตัวนี้ตัวใหญ่พอๆกับนกฮัมมิงเบิร์ดและมีความคล้ายคลึงกับมันมากกว่าแค่ชื่อ ความเร็วที่มันกระพือปีก ลิ้นยาวกินน้ำหวานดอกไม้ และแม้แต่เสียงของมันในขณะบิน ทั้งหมดนี้ทำให้คุณคิดว่ามันเป็นผีเสื้อกลางคืนจริง ๆ หรือเปล่า แน่นอนว่าเจ้าสัตว์ขนปุยตัวนี้ปลอดภัยหายห่วง และคุณควรคิดว่าตัวเองโชคดีถ้าได้เห็นมัน แมงมุมทอผ้าออบเขายาว เป็นหนึ่งในแมงมุมที่แปลกที่สุดในโลก มันเป็นเพียงแมงมุมธรรมดาทุกประการ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง มันมีเขาโค้งยาวสองอันบนหลังของมัน หลังของมันมีสีส้มสดใสเพื่อขับไล่ผู้ล่า สีแดงหมายถึงอันตราย แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่แน่ใจว่าทำไมแมงมุมถึงต้องการง่ามเหล่านั้น เพราะงั้นจึงถือเป็นใยแห่งความลึกลับสำหรับคุณ ใบไม้ที่ร่วงโรยด้านล่าง กองของพวกมันเคลื่อนไหวเล็กน้อย และเขาอันใหญ่โตทรงพลังก็ปรากฏขึ้น มันคือด้วงเฮอร์คิวลิสหนึ่งในด้วงที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก เกือบครึ่งของขนาดตัวมาจากเขาบนหัว เพราะอวัยวะที่ยอดเยี่ยมนี้ คุณจึงรู้ว่ามันเป็นตัวผู้ ตัวเมียไม่มีเขาเลย แต่ชื่อนี้ไม่ได้มาจากเขาเท่านั้น แต่มาจากความสามารถอันน่าทึ่งของยักษ์ตัวนี้ในการบรรทุกของหนักมาก ความแข็งแกร่งของมันเป็นรองเพียงแค่ด้วงมูลสัตว์เท่านั้น ด้วงเฮอร์คิวลิสรับน้ำหนักมากกว่าน้ำหนักตัว 850 เท่า ถ้าคุณเคยเห็นแมลงที่มีหัว 5 หัว สวมหมวกแหลมๆ ให้รู้ว่าคุณไม่ได้อยู่บนดาวดวงอื่น มันเป็นแค่เพลี้ยจักจั่นบราซิล ถูกส่งตรงจากหนังไซไฟสู่หน้าจอของคุณที่นี่